ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ขอ นำเสนอ ท่านผู้ชม เกี่ยวกับ เทคนิค การจัดฮวงจุ้ยครับ สมมุติว่า เป็นออฟฟิศ ทำธุรกิจต่างๆนะครับ ขอนำเสนอเพื่อนๆสักนิดหนึ่ง ข้างหน้าที่เราเห็นนี่ เป็นประตูครับ ประตูเปิดประตูเข้ามาแล้ว จะได้ผ่านมา มีมุมเล็กๆมุมหนึ่งนะครับ จะเป็นไม้ประดับไม้มงคล เสริมมุมที่ดูว่าอับๆแต่ดูให้มันมีพลังขึ้นนะครับ จะเห็นว่าไม้มงคลมี ทั้งด้าน ซ้ายและด้านขวาอย่างด้านนอกนะครับ ก็มีอยู่มุมหนึ่งมุมเหลี่ยมนะแล้วมุมสุดนู้นด้านนอกก็มีอยู่ แล้วมาข้างในก็มีมุมอยู่ครับ แล้วประมาณที่จุดนี้นะครับ จุดนี้ มีเป็นเคาน์เตอร์ รับลูกค้า จากนั้นมาเราก็มีการเดินขึ้นมา ทางบันไดนะครับ เดินทางบันได ให้ท่าน การเดินที่บันไดที่สวยๆฮะ บันไดนี้นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วว่ามีบันไดขึ้นมานะครับ บันไดนี้ก็ต้องมีลักษณะการ ออกดีไซน์ในลักษณะที่หมุนเข้านะครับรักดึงเข้า เห็นว่าแม่บันไดเนี่ย มีการดึงเข้านะครับโอบแล้วก็ดึงเข้าอย่างที่มุมนะครับ มุมของแม่บันได ดึงเข้านะครับ ซ้ายขวาดึงเข้า มีทางขึ้นมานะครับ มีบันได ที่นี่บันไดที่นี่ได้ดีไซน์เป็นรูป โค้งครับไอ้บนบันไดเนี่ย จำเป็นต้องเสริมด้วยพลัง ของคริสตัลฮะ ใช้พลังของไฟคริสตัลมาตกแต่งนะครับ จะได้เห็นว่าแสงที่ คริสตัล จะสะท้อนพลังดีๆซี่ดีๆนะครับ ลงมาสู่บันไดและบุคคลที่ได้เดินผ่านมานะครับ จะเป็นพลังที่หนุนนำ ส่งเสริมให้ ทุกๆคน ที่ได้ผ่าน เป็นพลังจักรวาลก็ว่าได้ครับพอได้ผ่านมาตรงนี้นะครับ จะเป็นพลังนิรมิตโดยมหัศจรรย์ครับ จำเป็นครับจุดสิ่งเหล่านี้ พอเราได้ผ่านมาแล้วนะครับเนี่ยหมายความว่าทุกคนที่ได้ผ่านมา จุดนี้นะครับ ได้รับพลัง มหัศจรรย์จาก แก้ว
ไอ้อะวันนี้อาจารย์
ที่สวยงามครับจากแก้ว เป็นสีต่างๆนะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งว่า แก้วคริสตัลนะฮะ ไม่ได้ อยู่นิ่งครับเห็นไหมครับว่าเพียงเราอยู่นิ่งๆเราก็สังเกตว่า จะเป็นพลัง ที่มีอยู่ในตัว ส่งผลให้ บุคคลที่ได้เดินผ่านมาตรงนี้ฮะ มีพลังที่ เสริมไปในตัวโดยไม่รู้ตัวเลยว่าเขาได้เติมพลังจักรวาลให้กับตัวเองแล้วเรามาดูด้านนี้นะครับด้านล่างนะครับด้านล่างขาขึ้นนะครับนี่เรามองจากขาขึ้นไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบน ครับ ความว่า พลังคริสตัลต่างๆครับ หากเราเดินผ่านนะครับ ผมก็จะค่อยๆเดินนะครับ อาจ จะดูว่า สิ่งนี้คือเหมือนกับ คล้ายๆกับพลังจักรวาลครับ ทุกท่านที่ได้เดินผ่านณสถานที่นี้และขึ้นสู่ ตำแหน่งนะครับข้างบนนะครับสังเกตว่ามีทางขึ้นเป็นลักษณะนี้ มีความ เกี่ยวเนื่องกันครับที่จะส่งพลังซี่ต่างๆออกมาพลัง จักรวาลต่างๆนะครับ นั้นแก้วคริสตัลมีผลมากครับ งานและกับดีไซน์ต่างๆนะครับ นี่เราก็จะมา มีการ รับด้วย ครับด้านบนถ้าเรามาอย่างนี้นะครับ นะ มาดูว่าโคมไฟต่างๆเนี่ยครับ สำคัญครับ สำคัญครับ ไฟต่างๆชื่อห้องแต่ละห้องนะครับไม้ประดับต่างๆครับสิ่งเหล่านี้สำคัญทั้งนั้นครับ และที่นั่งนะครับต่างๆนี่ เป็นสิ่งที่จะ ส่งพลังให้เรา และ บุคคลที่ได้มานั่งนะฮะ พบกับความสำเร็จต่างๆนานาครับ ที่นั่งนี่เป็นที่รับแขกนะครับที่รับแขก แขกนั่งครับ มีเก้าอี้ต่างๆแล้วก็มีที่รองรับครับนี่ มีโคมไฟที่สวยงาม มีมุมที่ มุมเหล่านี้สามารถสร้างพลังที่ดีๆให้กับ องค์กรครับ มี เห็นไหมครับว่าจะเป็นโต๊ะที่เป็น เอก โต๊ะ ประธานนะครับ ครับ นาฬิกาครับนาฬิกา ที่แขวนที่ผนังครับ เห็นได้ว่าได้เห็นว่า หากท่าน ดีไซน์ห้องนั่งแล้วก็และโต๊ะทำงานนะครับ เป็นลักษณะนี้ได้ครับ เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมพลังให้ครับ มุมต่างๆนะครับที่จะโชว์ ชุบ ต่างๆเนี่ย มุมต่างๆที่โชว์ พลังงานที่ดีๆครับ จะเห็นได้ว่า เยี่ยมมากนะครับ ครับ
ทำไม
ครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามนี่ก็รูปแบบหนึ่งนะครับของการจัดฮวงจุ้ย จำเป็นและสำคัญ ครับ จำเป็นและสำคัญจริงๆ ครับ